First of Cafe สวัสดีค่ะ วันนี้พาชมเซตอาหารคีโตเหมือนเดิมนะคะคุณลูกค้า ตัวนี้เป็นยำเส้นแก้วนะคะ ใครอยากรู้เส้นแก้วคืออะไรคือแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะคล้ายๆวุ้นเส้นแต่มันจะกรึบๆ ไม่ใช่วุ้นเส้นนะคะ คุณลูกค้าอร่อยมาก แนะนำเลยค่ะ ต้องทานเนาะ เมนูเส้นแก้วอันนี้ต้องทาน ทานง่ายมากๆ คล้ายๆวุ้นเส้นแต่ไม่ใช่นะคะ มันจะกรึบๆอะ บางคนทำไม่เป็นก็จะแข็งนะ มีลูกค้าหลายคนมาบ่นอยู่ว่าซื้อเส้นแก้วแล้วทำไม่ได้มันจะแข็ง ตัวนี้ของเราน่าทานนะคะ ไม่แข็งนะคะ มาลองอุดหนุนกันนะคะ ยำเส้นแก้วนะคะ หนึ่งกล่องหกสิบเก้าบาทค่ะ ต่อมาพาชมเซตนะคะ เซตหมูย่างกะทินะคะ ตัวนี้เป็นข้าวบุกนะคะ หมูย่างกะทิข้าวบุกพร้อมด้วยน้ำจิ้มนะคะ หนึ่งกล่องแบบนี้ก็หกสิบเก้าบาทเช่นกันค่ะ หนึ่งกล่องแบบนี้หกสิบเก้าบาทนะคะ ขอบคุณที่อุดหนุนกันนะคะ สวัสดีค่ะ คลีนก็ทานได้นะคะ เพราะเราใช้วัตถุดิบไม่มีแป้งและน้ำตาลนะคะ น่าทานมากๆ